มาเริ่มกันที่นางเอกรางวัลออสการ์รุ่นใหญ่นะคะ อย่างฮัลลี่เบอรี่ที่ต้องกลืนน้ำลายตัวเองหลังจากที่เคยประกาศว่าจะไม่แต่งงานอีก เพราะว่าล่าสุดเธอเพิ่งอุ้มท้องแก่ หก เดือนเข้าพิธีวิวาห์กับโอลิวิเย มาร์ติเนส อดีตแฟนหนุ่มของนักร้องดังไคลี่มินอกนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นการแต่งงานครั้งที่ สาม ของฮัลลี่เบอรี่แล้วค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเคยผ่านการแต่งงานกับเดวิดจัสติสนักเบสบอลชื่อดัง และนักร้องหนุ่มเอริกเบเนตมาแล้วด้วยค่ะ มาต่อกันที่นักแสดงสาวชื่อดังนะคะ อย่างสาวเคทวินสเลตที่เมื่อปลายปีที่ผ่านมาเธอได้แต่งงานเป็นครั้งที่ สาม แบบเงียบๆกับนักธุรกิจหนุ่มหล่ออย่างเนทร็อกแอนด์โรลโดยก่อนหน้านี้สาวเคทเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วกับผู้กำกับจิมเทรบิลตันที่อยู่ด้วยกันได้เพียง สาม ปีก็ต้องแยกทางกัน และแอบมาแต่งงานรอบ สอง กับผู้กำกับหนังคนใหม่แซมเมนเดสแต่แล้วก็ไปไม่รอดค่ะ มาต่อกันนะคะที่นักแสดงสาวชื่อดังอย่างสาวแองเจลิน่าโจลีโดยความรักแต่ละครั้งของเธอล้วนเกิดขึ้นในกองถ่ายทั้งสิ้น โดยการแต่งงานครั้งแรกกับนักแสดงหนุ่มจากเรื่อง Hackers อย่างจอห์นนี่ลีมิลเลอร์ที่อยู่ได้เพียงแค่ สอง ปีก็ต้องหย่ากัน และมาแต่งงานใหม่กับบิลลี่บ๊อบเทอร์ตันโดยทั้งคู่เจอกันในกองถ่าย Pushing Tin แต่ไม่นานก็แยกทางกันอีก และคนปัจจุบันกับการแต่งงานครั้งที่ สาม กับหนุ่มแบรดพิตต์ก็ปิ๊งกันในขณะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Mister and Missus Smith ค่ะ